นี่นะครับเป็นแพ็คสีใหม่ของ HOKA นะครับ ชื่อสีว่า Awaken Energy นะครับผมก็จะมี HOKA Rocket เอ็กซ์ สอง นะครับ นี่สีใหม่สวยตัวท็อปนะครับ ตัววิ่ง รองลงมานะครับ ตัวสายทำความเร็ว HOKA Mach X นะครับ ก็จะมีโฟมตัวท็อป รองด้วยโฟม อี วี เอ นะครับผมโซนสวยมากข้างในสวยมากอ่าแล้วก็ตัวทำความเร็วที่ไม่มีแผ่นนะครับผม HOKA Mach ไฟ สีสวยมาก ตามด้วย HOKA Bondi แปด นะครับ สาย Max Cushion รองรับแรงกระแทกได้ดี Daily Trainer HOKA Clifton ไนน์ ครับ ข้างใน Sock Liner สีสวยสุดๆนะครับผม แล้วก็รองลงมาจะเป็น Rincon นี่เป็นตัวน้ำหนักเบานะครับ ใส่วิ่ง Daily Trainer เหมือนกัน ปิดท้ายด้วย Arahi หก นะครับ